Club World Cup champions.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ แฟนสิงห์บลูก็น่าจะแฮปปี้กันไปสำหรับผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ครับ เชลซีเนี่ยบุกไปถล่มฮัลซิตี้ขาดลอย สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ ผ่านเข้าสู่รอบที่ห้าได้ เดี๋ยวบทสัมภาษณ์รายละเอียดของเกมนะครับ มีอะไรกันบ้างติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง ลีโอ ครับ ลีโอ รวมกันมันกว่านะครับ แล้วก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆของ FISG ครับ สิบห้า ปีลูกฟุตบอลเพื่อน้องนะครับ เดี๋ยวโรงเรียนต่อไปจะเป็นที่ไหน ก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เร็วๆนี้นะครับ ใครสนใจอยากจะได้ลูกฟุตบอลไปให้โรงเรียนของคุณ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ ก็สามารถที่จะยื่นเรียกว่าความต้องการหรือว่าเจตจำนงมาที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะไปว่าหนึ่งเกมที่เชลซีครับบุกถล่มฮัลซิตี้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ สี่ ประตูเนี่ย ได้จากเปโดเนโตนาทีที่ สี่สิบ นะครับ ครึ่งแรกนำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังมารวยอีก สาม ลูกครับ เปโดเนโตนาที ห้าสิบเอ็ด นะฮะ เอสเตวาลนาที ห้าสิบเก้า นะฮะ แล้วก็มีเปโดเนโตเป็นแฮตทริกนาที เจ็ดสิบเอ็ด ก่อนที่จะเรือปิดท้ายเนี่ยครับประตูปิดท้ายนะนาที เจ็ดสิบเอ็ด จากเปโดเนโตเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เนโต้ในแฮตทริกนะครับนาที สี่สิบ นาที ห้าสิบเอ็ด แล้วก็นาที เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนอีกหนึ่งลูกเป็นของเอสเตวาลแต่ที่น่าสนใจคือใน สี่ ลูกเนี่ย เลียมดีแลบครับทำสามแอสซิสต์แฮตทริกได้นะครับก็ถือว่าผลงานโดดเด่นนะครับโดยที่ไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวจริงของเชลซีครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับเกมรับจอเรลฮาโตมามาดูซาครับประเดิมลงเล่นเป็นตัวจริงและเล่นดีด้วยเล่นกับโฟฟาน่านะครับแล้วก็รีสเจม มิดฟิลด์ก็ใช้ไกเซโดกับอังเดซันโตสแนวรุกกานาโชเนโตเอสเตวาลแล้วก็ทางดีแลบนะครับโดยที่สำรองเนี่ยมีเอนโซอาชิมปงนะฮะโทซินอาดาราบิโอโยแล้วก็เอ็มฮูก้ารวมไปถึงเจ้าหนูอย่างเจสซี่เดอรี่นะฮะที่ตอนนั้นย้ายมาจากคริสตัลพาเลซแล้วก็ได้เล่นอยู่กับชุดเล็กนัดนี้ประเดิมเล่นชุดใหญ่ลงเล่นแทนเอสเตวาลนาที เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมด้วยนะครับสำหรับเจสซี่เดอรี่นะครับ ก็บทสัมภาษณ์หลังเกมครับมีอะไรกันบ้างไล่กันไปยาวๆเลยนะครับก็เริ่มกันที่เดียมเลียมดีแลบกล่าวถึงชัยชนะในเกมนี้ครับเขาบอกเรามาที่นี่ด้วยภารกิจเดียวคือการคว้าชัยชนะเราแสดงให้เห็นแล้วว่าเราสามารถต่อสู้และเล่นฟุตบอลได้ดีดังนั้นเราจึงพอใจกับผลงาน ขณะเดียวกันดีแลบก็พูดถึงประตูที่ได้จากลูกเตะมุมครับเขาบอกเรามีวิธีการที่จะกดดันจากลูกเตะมุมอยู่หลายวิธีเราเกือบได้ประตูหลายครั้งแล้วครับและรู้สึกดีทุกครั้งที่เห็นลูกนั้นเข้าประตูไป ขณะเดียวกันเลียมดีแลปเนี่ยเขาพูดถึงโอกาสที่เขาพลาดไปในครึ่งแรกครับ เขาบอกว่าผมสาบานด้วยชีวิตเลยนะครับผมเกือบจะวิ่งหนีไปแล้วคือเขายิงเขาไปบล็อกลูกลูกเปิดจากประตูแล้วบอลชนคานครับแล้วบอลมันตกลงพื้นเขาคิดว่าเข้าแล้วเขาบอกว่าผมสาบานด้วยชีวิตเลยครับผมเกือบจะวิ่งหนีมันไปแล้วครับผมนึกว่าบอลมันเข้าไปแล้วและกำลังรอผู้ตัดสินเป่านกหวีดอยู่มันเป็นความผิดพลาดโง่ๆของผมเองนะครับแต่ตอนนั้นผมคิดว่ามันเข้าไปแล้วจริงๆโดยที่เลียมดีแลปก็ถือว่าทำแอสซิสต์แฮตทริกได้นะฮะครั้งแรกให้กับเชลซีในเกมกับฮัลซิตี้ด้วยนอกจากนี้ครับดีแลปก็ออกมาพูดถึงเปโดเนโต้ครับ เขาบอกว่าเปโดเนโต้เนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากครับเขาเล่นในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคยแต่ก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขา ขณะที่ไมก้าริชาร์ดครับอดีตนักเตะแมนซิตี้ที่เป็น commentator ก็บอกว่าในแง่ของสิ่งที่เลียมโรซิเนียทำผมยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยผมมีความกังวลอยู่บ้างเพราะเขาเป็นผู้จัดการทีมหนุ่มที่ที่เก่งมากผมไม่อยากให้เขาลงเอยเหมือนแกรมพอตเตอร์ที่รับโอกาสเร็วจนเกินไป นอกจากนี้ไมก้าริชาร์ดก็บอกว่าผมคิดว่าเกมนี้ของเลียมดีแลปเนี่ยในคืนนี้ยอดเยี่ยมมากๆสิ่งที่ผมชอบก็คือตอนที่เราตั้งรับแบบห้าคนเนี่ยดีแลปคิดอยู่เสมอว่าเขาจะหาพื้นที่ที่ว่างได้อยู่หรือไม่อันนี้คือความเห็นของไมก้าริชาร์ดนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็บทสัมภาษณ์อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ นอกจากทางเลียมดีแลปแล้วเนี่ย แล้วก็ไมก้าริชาร์ด มีเรื่องของเปโดเนโต้ครับเปโดเนโต้บอกว่าผมรู้สึกดีมากจริงๆครับสภาพจิตใจของทีมของเราเนี่ยยอดเยี่ยมมากการชนะ สี่ศูนย์ นอกบ้านในรายการ เอฟ เอ คัพเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากจริงๆนอกจากนี้เนโต้ก็พูดถึงจังหวะที่เขาทำประตูได้จากลูกเตะมุมนะครับเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยบอลมันต้องไปตกตรงจุดนั้นอยู่แล้วครับตอนแรกเนี่ยพวกเราเริ่มฉลองกันผมก็นึกว่าฮาโต้เป็นคนสัมผัสบอลครับแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ครับมันเป็นประตูของคุณจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มฉลองสิ่งที่สำคัญที่สุดของผมก็คือผมมีความสุขมากที่ทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ขณะเดียวกันนะครับอัปเดตนิดนึงฮะเลียมโรซิเนียให้สัมภาษณ์ พูดถึง คูคูเรย่าหลายคนตั้งคำถามว่าคูคูเรย่าเนี่ยหายตอนไหนโรซิเนียบอกว่าคูคูเรย่าไม่พร้อมลงเล่นครับมีปัญหาที่ hamstring ผมยังบอกไม่ได้ว่าคูคูเรย่าจะหายเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นยังไม่ confirm นะสำหรับมาร์คคูคูเรย่า ขณะที่เลียมโรซิเนียครับให้สัมภาษณ์บ้างพูดถึงการกลับมาที่เมืองเฮาเขาบอกว่าผมพาครอบครัวมาด้วยกว่า ยี่สิบ คนสโมสรแห่งนี้มีความหมายมากไม่เพียงแค่กับผมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงครอบครัวของผมด้วยด้วยเหตุผลหลายประการครับผมซาบซึ้งใจกับการต้อนรับที่ได้รับจากสโมสรและรู้สึกดีใจที่ได้รับการต้อนรับที่ดีจากแฟนบอลทั้งสองกลุ่ม ขณะเดียวกันโรซิเนียก็ออกมาชื่นชมนักเตะครับเขาบอกว่าผมประทับใจกับการทุ่มเทและทัศนคติของนักเตะในครึ่งแรกเป็นอย่างมากเกมนี้มันเป็นเกมที่ยากครับต้องยกเครดิตให้ฮัลซิตี้ด้วยพวกเขากำลังทำผลงานได้ดีในแชมเปี้ยนชิพผมหวังว่าพวกเขาจะได้เลื่อนชั้นขึ้นไป Premier League ในปีนี้แต่เพราะทัศนคติและการทุ่มเทของเราคุณภาพของเราเนี่ยจึงมันมีอยู่เสมอนะครับและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราได้เปรียบในค่ำคืนนี้ ขณะเดียวกันนะฮะเรียมโรซิเนียก็พูดถึงเชลซีเพิ่มเติมครับเขาบอกเราเล่นได้ดีตลอด เก้าสิบ นาทีแน่นอนว่าคุณย่อมอยากให้มี ให้ทุกๆนาทีเนี่ยเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบมีหลายสิ่งที่เราสามารถปรับปรุงได้ครับแต่ในแง่ของการเริ่มต้นร่วมกันผมพอใจมากๆนอกจากนี้ครับโรซิเนียก็บอกว่าสิ่งที่น่าพอใจที่สุดก็คือเรื่องของทัศนคติและสภาพจิตใจพวกเขาต้องเรียกว่าเป็นเครดิตของสโมสรเลยครับนี่คือผลงานที่แข็งแกร่งมากในแง่ของความมุ่งมั่นทางจิตใจซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อความสำเร็จ นอกจากนี้โรซิเนียก็ออกมาชื่นชมเปโดเนโต้นะครับ บอกว่าเปโดเนโต้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขาทำงานหนักมากและมีคุณภาพที่สูงมากๆผมดีใจครับที่เห็นเขาทำประตูได้ในวันนี้ทุกคนทำงานหนักเพื่อกันและกันจริงๆอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของทางเลียมโรซิเนียนะครับซึ่ง ก็ออกมาชื่นชมนักเตะหลังจากที่ เรียกว่ายิงยิง คู่แข่งขาดลอยเลยนะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยนะฮะก็มีสถิติของมามาดูซาในเกมนี้โอ้โหหลายคนบอกอยากรู้ครับเพราะว่าฟอร์มดีเหลือเกินมามาดูซาลงเล่นครบเก้าสิบนาทีเลยนะครับแท็กเกิลสำเร็จหนึ่งจากหนึ่งครั้งเคลียร์บอลสี่ครั้งบล็อกลูกยิงสองครั้งเก็บบอลแย่งบอลคืนกลับมาได้หกครั้งชนะลูกกลางอากาศสามจากสี่ครั้งสร้างโอกาสสำคัญหนึ่งครั้ง key pass หนึ่งครั้งความแม่นยำในการจ่ายบอล เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสัมผัสบอลที่หนึ่งร้อยสิบแปดครั้งนะครับก็ถือว่าสถิติโหดมากนะสำหรับ ทาง ฝั่งของ มามาดูซาเกมแรกถ้าเป็นแบบนี้นะฮะผมพูดตรงๆนะฮะบาเดชิลมึงนั่งยาวครับตูดด้านแน่นอนนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่เหลือที่น่าสนใจนะครับก็เมื่อวานนี้สเปอร์ได้ทำการแต่งตั้งอีกอร์ทูดอร์คุมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นโค้ชกัตตาทัพ คุมทีมจนจบฤดูกาลนี้นะครับซึ่งอีกอร์ทูดอร์เนี่ยตอนทำยูเว่เนี่ย เจ็ดแปด นัดหลังแกไม่ชนะเลยนะครับขณะเดียวกันก็มีเรื่องของโรดรี้ครับเขาบอกโรดรี้เนี่ยถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ตั้งข้อหา นะมีพฤติกรรมที่ไม่ไม่ดีสำหรับผู้ตัดสินหลังเกมที่แมนซิตี้เสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปสองประตูต่อสองนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีเรื่องของไมเคิลคาริกครับได้รับกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมเนี่ยเป็นของอีกอร์เตียโก้กองหน้าของทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งผลงานยอดเยี่ยมซึ่งอีกอร์เตียโก้เนี่ยก็ต่อสัญญากับทีมไปจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือข่าวอื่นๆนะฮะอยากให้ตีไว้เป็นลือนะครับเรื่อง น่าสนใจก็คือเชลซีมีข่าวเชื่อมโยงกับผู้รักษาประตูอย่างบาร์ตฟรานบรูเคนแต่ก็ประตูไบรตันนะครับแต่ผมอยากให้ตีไว้เป็นลือซะมากกว่าเพราะว่า ข่าวบาร์ตฟรานบรูเคนกับเชลซีเนี่ยมันเป็นรายงานจากทีมทอล์กนะครับทีมทอล์กเป็นผู้รายงานเจ้าเดียวเลยไม่มีเจ้าไหนรายงานเลยข่าวบอกว่าเชลซีเนี่ยสนใจทาง บาร์ตฟรานบรูเคนซึ่ง นะครับมีหลายทีมที่ให้ความสนใจประตูรายนี้อยู่เช่นกันแต่ข่าวของเชลซีเนี่ยผมเชื่อว่าเชลซีจะปั้นไมค์เพนเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นบาร์ตฟรานบรูเคนกับเชลซีเนี่ยอยากให้แฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปคิดเยอะนะมองไปเป็นว่าตีไว้เป็นลือค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์นะครับก็ มีบาเยิร์นมิวนิกด้วยที่ให้ความสนใจผู้รักษาประตูรายนี้เพื่อที่จะเอาไปแทนที่มานูเอลนอยเออร์ในระยะยาวนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามใครยังไม่ได้ดูไลฟ์หลังเกมไปติดตามรับชมกันได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ